สวัสดีครับไอ้พวกที่ใจเกเรทั้งหลาย ก็วันนี้อยู่กับผม Shiro Kung เรียกว่าชิโร่ก็ได้นะครับนะโอเคก็ขอสวัสดี เอฟ ซี นะแล้วก็ใจเกเรทุกคนอีกรอบหนึ่งด้วยนะครับนะช่วงนี้พี่ขอสักคนละหนึ่งไลค์ได้ป่ะเออเข้ามาดูเนี่ยอย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะและที่สำคัญเนี่ยกดติดตามให้พี่ด้วยเออนะครับนะช่วงนี้แบบอยากได้กำลังใจนะครับนะหนึ่งร้อยไลค์นะครับนะผมก็ชื่นใจแล้วนะครับนะโอเคก็วันนี้เนี่ยนะครับนะผมมี combo นะครับนะไอตะเกียงนะครับนะตะเกียงหรือว่าคาถาจิ้งจอกมาแจกนะครับนะอ่ะเอาเฮ้ยเดี๋ยวนะทำไมถือไม่ได้วะเนี่ยเอ้า bug อะไรอยู่เนี่ยเฮ้ยทุกคนไอ้นี่ bug อะไรเนี่ยเอ้า bug ดาบล่องหนเชี่ยเนี่ย <laughs> bug ตั้งแต่เปิดคลิปแล้วโอ้โหกูจะรั่วนะครับเอา reset ก่อน reset ก่อนอ่าโอเคโอเคก็วันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีการ combo ไอ้เจ้าตะเกียงจิ้งจอกก็ Fox Lamp นะครับนะแล้วก็แจก combo นะประมาณนี้นะครับนะแล้วก็ว่ามันเล่นยังไงบ้างอะไรยังไงนะครับนะซึ่งวันนี้เนี่ยผมจะ combo กับ God Human นะเออแล้วก็จะมีผลไอ้ผลปีศาจนะครับที่สามารถ combo ได้อยู่สองผลก็คือผลมืดนะครับนะสายฟ้าจริงๆเล่นกับผลประตูก็ได้นะแต่ว่ามันเอ่อถ้าผลประตูมันจะ combo ยากนิดนึงนะผมยังไม่รู้ combo กับผลประตูนะแต่ว่านี่ผมจะเอามาแจกกับผลสายฟ้าแล้วก็ผลหนวดดำนะครับนะอ่ามีอยู่สอง combo แล้วก็สองผลเลยเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นไงบ้างแล้วผมก็จะบอก trick เล็กๆน้อยๆในการเล่น Fox Lamp นะครับนะอ่ามันเป็นดาบหนึ่งที่โหดและก็แรงมากๆนะครับคือทุกคนรู้ไหมไอ้ดาบเนี่ยแม่งแรงพอๆกับเรนโงคุเลยเว้ยนะครับนะเออแรงพอเรนโงคุเลยนะจริงๆนะครับนะเออ damage คือมันมันเวอร์มากตอนแรกผมคิดว่ามันแรงกว่าเซเบอร์แล้วแต่จริงๆไม่ใช่นะครับนะเซเบอร์ยังแรงกว่านะประมาณนี้เออน่าจะใช่นะเพราะถ้าเกิดไม่ได้นับเรื่องการ enchant หรือว่าอะไรเลยนะนะครับประมาณนี้นะอ่ะโอเคเดี๋ยวรอบแรกเนี่ยเราจะทำการ combo กับผลสายฟ้าก่อนนะผลสายฟ้าเนี่ยส่วนใหญ่มันจะจับไม่ได้นะแล้วมันจะ combo ซึ่งซึ่งหน้าไม่ได้อยู่แล้วนะครับนะเพราะนั้นเนี่ยต้องอาศัยจังอ่า skill C God Human นะครับนะแล้วก็หมัด God Human เนี่ยไอ้ไม่ใช่หมัด God Human เนี่ยผลสายฟ้าเนี่ยมันเล่นไม่ได้ไอ้เล่นแบบจับดูด combo ซึ่งหน้าไม่ได้เหมือนหนวดดำใช่ไหมอ่าอันนี้เนี่ย combo นี้เหมาะสำหรับคนที่ skill สดยังไม่แม่นด้วยนะครับเออเพราะว่าอาศัยจังหวะ skill C God Human ได้คือก็ทำ combo ได้เลยนะครับเดี๋ยว combo เป็นประมาณไหนเดี๋ยวผมทำให้ดูนะประมาณนี้อ่ะนะครับปึ๊บ ปึ๊บนี่นะครับประมาณ หนึ่งหมื่นสองพันหกสิบสี่ เอ้ยไม่ใช่ หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อยสิบสี่ นะครับนะแม่งเอ้ยช่วงนี้เบอร์เบอร์ขอโทษด้วยไอจังหวะที่ skill Z Fox Lamp เนี่ยต้องเล็งนะเนี่ยเนี่ยเห็นไหมมันมันจะมีตัวเด้งนะครับนะเพราะว่าถ้าเกิดไอศัตรูเด้งตอนโดน skill Z เนี่ยมันจะทำให้เราเล็งไอ Z Super Hum ไอ God Human ยากนะครับเออ God Human ยากเพราะว่าเราต้องจังหวะเราว้าไปเรา Z God Human ใช่ไหมเราต้องเล็งนิดนึงนะเราต้องกะระยะดีๆแล้วก็ค่อยๆเล็งนะครับไม่จริงๆค่อยๆเล็งก็ได้นะเพราะว่า skill Z ไอ Fox Lamp เนี่ยกว่ามันจะเด้งกว่ามันจะระเบิดเนี่ยมันก็ใช้เวลาพอสมควรอยู่นะครับแล้วเพราะมันมันตันนานอยู่นะเออก็เราก็มีเวลาพอที่จะสามารถใช้สายฟ้าเนี่ยว้าวเข้าไปปุ๊บแล้วก็ skill Z ได้อ่าประมาณนี้แล้วก็ต่อไปเนี่ยเดี๋ยวเราจะเป็น combo ผลมืดนะแล้วผลหนวดดำประมาณนี้อ่ะโอเคนะครับนะคนทดลองมาหน่อยสิเหมือนเดิมนะครับนะหนวดดำไม่มีอะไรยากนะครับแล้วสำหรับคนที่เล่นสายดาบเนี่ยก็น่าจะรู้นะจะใช้ X หรือว่า C ในการดูดก็ได้นะนะอ่ะสมมติใช้ C ดูดนะโซไปดูดอย่างนี้ปุ๊บอ่ะอย่างนี้เลยปุ๊บ โอ้ยบางบางทีอันเนี้ยมันมันแล้วแต่มันจะลุ้นนะครับนะจะลุ้นระยะนะครับนะเออเพราะว่ามันจะลุ้นระยะเพราะว่าบางทีเนี่ยเวลามันระเบิดเนี่ยมันจะเด้งไปก่อนนะพอมันเด้งปุ๊บไอการที่เราพุ่งก๊อตไปเนี่ยมันก็จะไม่ตรงละนะครับนะมันก็มันจะสุ่มนะบางรอบมันก็จะ skill X ติดนะอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูอีกรอบนึง ปึ๊บอ่าอันเนี้ยอันนี้คือโดนนะครับอันนี้คือโดนเพราะว่าถ้าเกิดไอจริงๆเมื่อกี้มันตายก่อนไงแต่ว่าถ้าเกิด skill X ผมดูเมื่อกี้มันมันโดนอยู่แล้วเพราะว่าเมื่อกี้เขาโดนระยะตรงเลยผมเห็นอยู่นะครับนะเออเมื่อกี้คือคือโดนนะครับนะจริงๆแล้วไอ้ Fox Lamp เนี่ยมันก็ combo ไม่ได้ตายตัวจริงๆไม่ต้องทำ full combo ก็ได้นะครับนะการเล่นคือจะเล่นแบบสดๆหรือว่า combo ต่อๆก็ได้นะครับแล้วเดี๋ยวศัตรูก็จะรู้สึกเจ็บแล้วก็เราก็เล่นได้ง่ายขึ้นเพราะว่าดาบนี้เนี่ยมันแรงอยู่แล้วนะครับพอมันแรงปุ๊บทีเนี้ยมันระเบิดออกมาใช่ไหมมันก็จะมี damage ที่สูงครับแล้วก็ตัดเคนได้ดีด้วยบาง skill เนี่ยมันมันก็หลบเคนได้นะแต่ว่าบาง skill ก็ตัดเคนถ้าเกิดกดค้างก็คือมันจะตัดเคนนะครับแต่ต้องระวังดีๆนะไอ้เจ้า Fox Lamp เนี่ยทำทำเป็นเล่นไปเคนหายเยอะอยู่นะผมเคยเจอคนเล่น Fox Lamp นี่คือแบบเคนหายเป็นว่าเล่นเลยนะเออนะครับแล้วก็ประมาทไม่ได้นะครับนะ Fox Lamp นี่คือประมาทไม่ได้เลยนะมาเดี๋ยวเรามาลองไป พี วี พี ให้ทุกคนได้ดูดีกว่าไปล่าค่าหัวไปอะไรให้ทุกคนได้ดูนะครับเอาแล้วไม่ตีไม่เข้าวะเอ้า เดี๋ยวเอารีรีเลือดก่อน อ๋อโอเคมานะครับก่อนที่เราจะไป พี วี พี หรือว่าล่าค่าหัวเนี่ยเราก็จะทำการขอคนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งติดตามอีกรอบหนึ่งนะครับนะแล้วก็อย่าลืมไปอุดหนุนไก่ตันด้วยเออคุณลืมพูดไก่ตันเฉยเลยมามาไปเราไปดูไก่ตันกันดีกว่าไปอ่ะตอนนี้ผมก็มีไก่ตันแล้วนะครับนะ Shiro Kung ช็อปสามารถไปอุดหนุนได้นะครับนะเดี๋ยวผมจะให้ลิงก์ร้านผมเนี่ยอยู่ที่ใต้คลิปแล้วก็ใต้คอมเมนต์นะครับนะอ่ะโดยจะมีไก่ตันหกหมัดดาบคู่โอเด้งนะเจ็ดหมัดก็มีนะแล้วก็มีกล่องสุ่มไก่ตันด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะเอาอ่าไก่ตันเนี่ยลงกล่องสุ่มหนึ่งบาทอ่าอีกสักไม่ไม่ไม่นานนะครับนะเดี๋ยวก็จะเอาเพิ่มลงสต็อกแล้วเพราะว่าอันนี้เนี่ยมันคือการสุ่มนะผมย้ำว่าไอ้สุ่มกล่องไก่ตันหนึ่งบาทเนี่ยมันมีเกลือนะมันมีไม่ได้ด้วยนะครับนะมันมีได้กับไม่ได้นั่นแหละนะครับนะก็สุ่มตามความนี้เลยครับความสมัครใจนะครับนะตามความสมัครใจของน้องๆเลยครับพี่ไม่บังคับนะอันนี้หรือว่าใครจะไม่อยากสุ่มก็ซื้อได้เลยนะครับนะมีให้ซื้อนะครับนะไอ้พวกนี้คือกดซื้อปุ๊บได้รหัสแน่นอนนะครับนะแต่อันนี้คือมันมีได้กับไม่ได้คือมันมีเกลือไงถูกป่ะนะครับแล้วมันหนึ่งบาทมันต้องสุ่มมันต้องลุ้นอยู่แล้วนะใครที่อยากลุ้นก็อ่ะสมัครใจอ่ะก็จัดไปครับใครที่ไม่อยากลุ้นก็ซื้อก็ได้นะครับประมาณนี้นะฝากไก่ตัน Shiro Kung ช็อปด้วยนะจ๊ะจุ๊บๆมาครับตอนนี้ เราลองเล่นกับหนวดดำดูก่อนนะว่าจะเป็นยังไงปึ๊บเฮ้ยดุดอืมเอ้ยโอ้โหมีเคนนะวันนี้มีเคนนะครับเขา combo ยากถ้ามีเคนมันจะ combo ยากนิดนึงนะอ่า เอ้ยเอ้ยมีตัดเคนปึ๊บนี่เอ้าโดนดิอย่างงี้อุ้ยอุ้ยมีเคนโอ้โหมีเคนเอ้ามีเคนก็ มีเคนก็โดนผมบอกเลยนะครับถ้าเปิดปิดเคนไม่ถูกแล้วก็โดนแบบนี้นะครับแล้วก็ดูด ดูดโอ้โหวับหลบว่ะเอาโดนอือโอ้ผมบอกเลยเขาเปิดเคนนี้คือเคนหายรัวๆนะครับบอกนี้คือเคนหายรัวๆแน่นอนไปชึบอืมไม่เข้ามาด้วยรู้รู้ อ่าแลกกันไปแลกกันไปอืม ระยะนี้ปึ๊บหลบ โอ้โหอย่างนี้เคนหายแน่หนุ่ม ถือว่าเป็นอีกดาบหนึ่งที่กดดันเคนได้ค่อนข้างดีเลยนะครับ <coughs> นี่เอาไปอีก เห็นป่ะเห็นป่ะนะครับ จึ๊บ <coughs> อ่า ออกมา นี่เรียบร้อยครับผมเป็นไงโคตรเกรียน Fox Lamp เออใช้ได้ทำเป็นเล่นนะเนี่ยไปเดี๋ยวเราต่อไปเป็นสายฟ้านะครับนะเดี๋ยวเราไปหาในเซิร์ฟรวมเลยดีกว่าไปนะครับเฮ้ยยังไงสู้เปล่าเป็นคนนี้มามาเฮ้ยมึงเอาว่ะลองว่ะ <coughs> เห่ามิงด้วยโอ้ชึบ ปึ๊บโดนครับอย่างนี้ เล็งเล็งดีๆแล้วก็นี่เรียบร้อยครับผมถ้า combo ติดก็จะประมาณนี้เลยสำหรับสายฟ้าเออจับยากอยู่ โอ้ยผ่ายแล้วผมโดน เอ้า เอ้า เอ้าอะไรเนี่ย เอ้า combo แล้วก็ไทเดนเหรอ เอาไม่ไม่ไม่อ่ะผมไม่ skill เผ่านะครับรู้จักแฟร์รูไหมแฟร์รูกฎยุติธรรมอ่ะเออไม่ skill เผ่าด้วย อืมไม่โดน เอาเอาไปอีกดิเอาไปอีกทากอนไทเดน นี่ไงโดนครับ ถ้าโดนสดๆเนี่ยไม่ได้เปิดปิดเคนเนี่ยเคนแตกนะถ้าเปิดเคนค้างคือเคนแตกนะครับ เฮ้ยโดน ปึ๊บ นี่เรียบร้อยครับตายยืนรอดูผลงานเลย <laughs> เออเออก็ถือว่าเป็นดาบหนึ่งที่โอ้โหแรงนะนะครับทำเป็นเล่นไปอาจจะเพราะค่าหัวเยอะด้วยนะแต่ว่าโดยโดยรวมเนี่ย Fox Lamp มันแรงแรงอยู่แล้วนี่คือผมไม่ได้ตีบอก Fox Lamp นะนะครับเออ อย่าลาดกูขอร้องโอ้โหมันเผาปลารวบก่อน เอามันพาเข้าปฏิแล้วไม่ได้อยากลุมเลยอ่ะแม่งเอ้ยมาลินมันเท่าไหร่วะโอ้โหมาลินโคตรเยอะทุกคน เอ้ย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 อ้าวอ้าว อ้าวอ้าวอ้าวผมโมจิตื่นด้วย โมจิตื่นผมกลัวแค่ skill น้องออนิวครับนอกนั้นผมไม่กลัวเลยนะ skill โมจิตื่นอ่ะเออเอาเข้ามาสิเข้ามาเข้ามาตอนคุณเมนมาก็ไม่โดนอีก ไม่มี skill กูไล่ฟันดื้อๆอย่างนี้เลยแต่ก็ได้อยู่นี่ไงเรียบร้อยเว้ยฟึบ เฮ้ยเฮ้ยเออมันเอาจริงพร้อมมันเอาจริง มันเอาจริงเว้ย มาคนดูขอเซิร์ฟนัวๆก็จัดไป พร้อมคุ้มกันพี่คุ้มกันพี่ไว้ จึ๊บนี่ไง
สนใจพี่สองตัวนะตัวผมตัวหนึ่ง
เปิด กูเปิดพอตื่นก่อนมา พี่มาละ
ไปพี่
แล้ว combo โดนไหมโดนเรียบร้อยนี่ไง combo ที่สอนไปโอ้โห
ไปเลยครับ
มายังไงสองวีหนึ่ง
เฮ้ยสองวิหนึ่ง easy
สองวีหนึ่งอะไรสองสองลุมหลอนอะไรอ่ะ
บาเทอร์
โอ้ อยากได้ผลเสือดาวทำยังไงดี Robux ก็หมดอีก โอ้แม่ง
อ้าวอ้าววันได้นายกำลังหาร้านเติม Robux อยู่ใช่หรือไม่เราขอแนะนำร้าน Maru Shop มีบริการเติม Robux เริ่มต้นเพียงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทนอกจากนี้ยังมีพรีเมียมเติมได้อีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะเหมาฟาร์มเวลตั้งแต่เวลหนึ่งถึง สองพันสี่ร้อย ได้โปรโมชั่นแถม สาม หมัด วี สอง และดาบสุ่มมีบริการรับทำหมัด วี สอง ทุกหมัดราคาถูกด้วยและมีจำหน่ายไก่ตาเริ่มต้นที่ เก้าสิบเก้า บาทนะครับผม โอเคครับก็ประมาณนี้สำหรับไอ้เจ้า Fox Lamp หรือว่าตะเกียงจิ้งจอกนะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งดาบที่โกงมากเลยนะถ้าเกิดคนเล่นเป็นนะเออคนเล่นเป็นนี่คือจะรู้เลยว่ามันโกงนะครับนะก็ลองเอาไปเล่นดูนะสำหรับเจ้า Fox Lamp เออส่วนตัวผมว่าผมให้มันอยู่ในระดับที่แบบว่าดาบโหดในอัปเดตนี้เลยนะครับนะใช้ได้เลยนะไม่ไม่น้อยหน้าพวกดาบโหดๆที่อยู่ระดับ top tier นะอันนี้ผมก็ให้มันขึ้นมาอยู่ top tier ละนะครับ Fox Lamp เพราะว่าถือว่าเป็นดาบที่เกรียนมากๆนะครับนะใครเจอนี่คือจะรู้เลยว่าคนเล่นเป็นอ่ะเออจะคนเล่นเป็นจะรู้เลยนะครับนะว่าไม่ไม่ธรรมดาสำหรับ Fox Lamp นะก็ลองเอาไปฝึก combo ฝึกเล่นกันได้นะครับนะไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับนะถ้าเกิดตอดได้ก็ตอดนะครับนะถ้าเกิดมัน combo แบบระยะไกลมันยากแล้วมันกระเด็นหนีก็ไม่เป็นไรครับเขาก็เจ็บตัวนะเราก็สามารถโอเคนะครับประมาณนี้เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะครับเรานี้บ๊ายบายครับผมเดี๋ยวขอออกจัดการมันก่อน